จากสวนอินทผลัมดูบรรยากาศแล้วก็ชิลนะ แต่ยังมีสวนที่พี่จะพาไปวันนี้ชิลยิ่งกว่าสวนอินทผลัมชิลกว่าฮะเป็นสวนที่ว่าสามารถเนี่ยเราไปจิบแฟเสร็จนอกจากจิบแฟก็
ชิลกว่าอีกเหรอ จิบแฟคือจิบกาแฟ
จิบแฟแล้วก็แลไฟด้วยฮะแลไฟไม่ใช่พี่พูดไม่ชัดนะฮะ คนที่นั่นเขาเรียกควายว่าไฟนะฮะไปจิบแฟแลไฟที่สุพรรณบุรีพร้อมกันเลยครับ
อ๋อ
ไปที่ร้านควายยิ้มคอฟฟี่ครับที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับที่พัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คนะครับตามสโลแกนกินแฟหรือว่าจิบแฟดูไฟนี่นะครับก็คือกินกาแฟดูควายนะครับตามภาษาท้องถิ่นของคนสุพรรณนักท่องเที่ยวนะครับก็มาเที่ยวแห่งนี้ก็สามารถมาสั่งกาแฟได้หรือว่าเครื่องดื่มต่างๆนะครับรวมไปถึงอาหารทานเล่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นทอดกับน้ำจิ้มรสเด็ดเอ๊ะนี่มันทานเล่นไม่น่าจะทานเล่นนะนี่ทานจริงๆนะฮะ
น่าจะอิ่มเลยอะค่ะอันเนี้ย
ยังมีไก่ทอดอีกอ่ะเขาบอกทานเล่นก็ต้องทานเล่นอ่ะมีไก่ทอดด้วยนี่โอ้โหทอดสดๆร้อนๆแบบนี้มีโรตีก็มีโอ้โหนี่สายหวานห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับจากโรตีปุ๊บยังมีขนมครกโบราณนะครับเสิร์ฟในขันโตกย้อนยุคฮะลูกค้าสามารถสัมผัสบรรยากาศนะฮะกลิ่นอายธรรมชาตินะครับแถมยังให้อาหารกับควายตัวเป็นๆอย่างใกล้ชิด ก็สามารถเข้าไปทานกาแฟทานขนมโบราณนะครับให้อาหารน้องควายก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้จัดการฝ่ายการขายหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยกันหน่อยครับ
กินแฟแล้วก็ดูไฟนั่นเองนะครับก็คือเป็น คาเฟ่ที่นั่งสบายๆนะครับเป็นหนึ่งจุดท้ายๆของหมู่บ้านรักควายไทยนะครับก็คือ สามารถนั่ง relax ได้ยาวๆได้เลยก็คือเหมือนคาเฟ่โดยทั่วไปครับแต่แตกต่างตรงที่เรามีควายเนื่องจากว่า อยากให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสนะครับได้เห็นความเป็นธรรมชาติของควายคือเป็นสัตว์ที่ชอบน้ำนะครับก็คือชอบแช่ในน้ำชอบความเย็นนะครับก็คือได้เห็นความเป็นธรรมชาติความเป็นอัตลักษณ์ของควายก็คือชอบน้ำนั่นเองแล้วก็ได้ป้อนอาหารด้วยนะครับนี่คือจุดแรกที่เราได้เจอ นะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับที่ เราได้สัมผัสทุกวันคือนักท่องเที่ยวสามารถได้จับได้สัมผัสได้ขี่นะครับรวมถึงไฮไลท์หนึ่งอย่างของเราก็คือเรื่องโชว์ควาย
นี่น้องควายหรือว่าน้องควายที่นี่เนี่ยค่อนข้างเชื่องแล้วก็น่ารักนะครับเพราะว่าควายที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยแห่งนี้ครับได้รับการเลี้ยงแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีครับเนื้อตัวเนี่ยสะอาดสะอ้านโอ้อาบน้ำหลายเวลานะครับขนาดเราบางวันยังไม่ได้อาบนะ <laughs> น้องอาบบ่อยมากนะฮะซึ่งเยาวชนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้พบเห็นครับโดยเฉพาะควายเผือกตัวสีขาวตัวนี้นะที่หาดูได้ยาก นี่เป็นไงฮะควายเผือกปกติเราเห็นควายดำใช่ไหมนอกจากนี้ครับนักท่องเที่ยวไปจิบแฟไปแลไฟแล้วนะครับก็ยังสามารถชมการแสดงจากควายแสนรู้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นครับที่นำมาใช้งานในด้านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น การเทียมเกวียนการใช้ควายไถนาคราดนาแล้วก็โชว์บังคับควายสั่งให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายกขาขวายกขาซ้ายให้สวัสดีให้แกล้งตายหรือว่าโชว์ควายยิ้ม
ยังไงคะน้องทำได้หมดเลยเหรอ
โอ้โหอันนี้น้องควายหรือว่าน้องช้างฮะเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ฮะ
อะไรคะ
วาดภาพวาดภาพวาดภาพนะฮะซึ่งนะฮะต้องบอกแบบนี้ครับว่าไฮไลท์ที่สำคัญอยู่ที่พญาควายนะครับคือพญาควายเผือกชื่อว่าเจ้าโพทองครับเป็นควายที่มีลักษณะเด่นตามตำราโบราณครับหน้าแด่นสีขาวครับหน้าแด่นก็คือว่าเป็นดวงๆเป็นด่างๆสีขาวนะครับแล้วหางนี่เป็นดอกสีขาวเท้าขุนนางด่างคาบแก้วแล้วก็ปลายลิ้นสีดำหาดูได้ยากในประเทศไทยมีเพียงแค่5ตัวเท่านั้นเรียกง่ายๆฮะก็คือควายมีบุญนั่นเองฮะที่จะมีลักษณะรูปพรรณแบบนี้นะฮะ
อ๋อ น้องไม่มีมือไม่มีงวงค่ะ อืม ค่ะ
โอ้โหดูซิเมื่อกี้เห็นควายยิ้มด้วยเห็นไหมฮะ
น้องน่ารักเชื่องด้วยนะคะ
ครับ
คือจะบอกว่าก็เคยไปมาเหมือนกันค่ะพี่แบงค์ที่นี่
คือนอกจากไปชมความสามารถแล้วนะครับที่ศูนย์แห่งนี้ก็ยังมีของที่ระลึกขายด้วยนะสนใจก็ไปได้ครับไปกันเลยครับหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหรือว่าถ้าไปไม่ถูกโทรศัพท์ไปสอบถามก่อน035นะฮะ525
ค่ะ
591ครับ
นี่นะคะเขาก็มีของที่ระลึกอะไรแบบนี้ขายเหมือนกันก็เคยไปอยู่
ครับ
แต่ครั้งนั้นไปไม่ได้จิบแฟไงไปดู The File
ไม่ได้จิบแฟร์ไม่ได้แลไฟสงสัยต้องแลหนุ่มโต๊ะข้างๆอย่างแน่นอน
ช่วงนั้นอาจจะใช่อะไรของพี่แบงก์ก็ไม่รู้นะคะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ